อีกสิบนาทีจะเที่ยงอีกสิบนาทีจะตีหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง อุบัติเหตุบนทางพิเศษเฉลิมมหานคร ดูฮะ ทางด่วน ท่านผู้ชมดูภาพ เบลลี่แซงซ้าย ปาดเข้าขวาชนปาเจโร่ปาเจโร่เสียหลักชนขอบทางขวาสุด รถอพปรบางรักจะไปดับไฟย่านอุดมสุขพุ่งชนโครมเข้าไปแบบนี้ เจ้าหน้าที่ไปถึงจุดเกิดเหตุพบรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเบนท์ลีย์ทะเบียนกทม อย่างที่ผมบอกนี่แหละท่านผู้ชมฮะ ชนกับปาเจโร่ป้ายแดง แล้วปาเจโร่ป้ายแดงก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักเดี๋ยวท่านผู้ชมรอดูภาพหลังจากเกิดเหตุ โอ้โหน่ากลัวจริงๆแล้วก็เป็นห่วงคนที่อยู่บนรถนะเพราะมีเด็กอยู่คนด้วยเนี่ย พอปาเจโร่ถูกเบนลี่ชนเสียหลัก พุ่งไปที่ขอบทางด้านขวาสุด แล้วพลิกหงายท้อง
ค่ะ
ตีลังกา รถอพปรเขาจะไปรีบดับไฟ วิ่งมาทางขวาก็เลี่ยงไม่ได้ชนโครมเข้าไปท่านผู้ชม นี่สภาพรถอพปร เหตุการณ์นี้ท่านผู้ชมครับ รถพังเสียหาย ผู้บาดเจ็บในรถปาเจโร่เนี่ยมีอยู่สี่คน และในรถกู้ภัยอีกสองคนในปาเจโร่เนี่ยก็ปรากฏว่ามีเด็กอายุสี่ขวบอยู่ด้วย ท่านผู้ชมฮะ กล้องหน้ารถจับภาพอย่างที่เห็นไม่ต้องอธิบายซ้ำ หลังเกิดเหตุตำรวจสนทางด่วนหนึ่ง
ค่ะก็เร่งเคลื่อนย้ายรถที่เกิดอุบัติเหตุไม่ให้กีดขวางการจราจรนะคะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษค่ะก็สามารถกลับมาเปิดการจราจรได้ตามปกติ
โอ้
ส่วนสาเหตุว่าเกิดจากอะไรเดี๋ยวท่านบอกว่าต้องรอการสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องค่ะ
นี่ผมได้ข่าวมากำลังต้องถามเลย ใครขับไปเจอใครขับเบนท์ลี่
อืม
ตรวจแอลกอฮอล์หรือยัง
ค่ะ
ขับรถหรูหรา โอ้โหท่านผู้ชมฮะ แล้วไม่มีรายงานว่าคนขับเบนท์ลี่เป็นอะไรนะ
เออ ค่ะ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะโอ้โห เราจะทำกันยังไง ถามว่าไฟไหม้ที่ไหนเหรอ ที่อพปรเขาจะไปดับไฟเนี่ยหมวย
ค่ะจะไป ที่ย่านอุดมสุขค่ะ
ศูนย์วิทยุพระรามหนึ่งเก้าเก้ารับแจ้งเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนอุดมสุขห้าสิบหกแยกสามเขตบางนา
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านเดี่ยวปลูกอยู่ท้ายซอยนะคะเพลิงกำลังไหม้ที่บริเวณชั้นหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็ระดมฉีดน้ำค่ะตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยมีคนติดค้างอยู่ในบ้านสามคนช่วยออกมาได้ทั้งหมดนะคะทั้งหมดก็มีอาการสำลักควันนำตัวส่งโรงพยาบาล
อืม นี่เคราะห์ดีช่วยออกมาได้นะ
ค่ะ
สามคน
เป็นข้อมูลซอยอุดมสุขห้าสิบหกนั้นขณะนี้ปิดการจราจรเฉพาะ
อ้าว ฟืนไฟช่วงนี้น่ากลัวนะครับท่านผู้ชมฮะ
เฉพาะให้ส่งต่อได้กับให้โรงพยาบาลที่สี่ได้ครับ